ลองท้าประกบดีกว่าประกบติด พี่ชื่ออะไรครับเพิ่งมาดูแกเลยไม่มาดูชื่อ Kawtom ครับยินดีต้อนรับครับผมรอดูเลยครับชอบช่วงไหน เธอเล่นสนุกสนานเนี่ยเอาอะไรมากเล่นสนุกสนานยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom ครับผมก็ชื่อ Kawtom นะครับผมนะผมมี3ช่องทางนะครับให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับ ช่องทางที่1คือแอปฟ้านะครับก็พิมพ์ชื่อ Kawtom เหมือนเดิมเลยเหมือนชื่อในแอปนี้เลยครับ พิมพ์ได้เลยครับเป็นตัวภาษาอังกฤษนะ ในนั้นจะเป็นการ ลงคลิปนะครับเมื่อก่อนไลฟ์สดในนั้นนะครับ โอ้โหเปิดมาทำไมมันหลายตัวเลยวะ ยังไม่สองอ่ะไม่มี skill รวบอ่ะ รวบไม่ทันว่ะโทษทีครับเตียวมาช่วยเพื่อนหน่อยเทียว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 ยิงหน่อยเทียวยิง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  โอ้โหต้นเกมได้ขนาดนี้ก็สบายแล้วครับไอ้หนุ่มโอ้ย frame rate เหลือ10อะไรเนี่ยโอ้ย lag เหี้ย frame rate เหลือ10โทษทีครับ ใจอยากมาแต่ lag ครับ รวบ3สยองขวัญไปก่อนก็ได้นะนี่อยู่ดี frame rate ตก lag โคตรเลยเมื่อกี้โคตร lag เลย
ไปคุยกับลากมะม่วง
นี่ไงขอ solo queue หน่อยละกันนะครับไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม มานี่ มันเห็นลิงมาวะ มันเห็นลิงมามันเห็นลิงมาระวังระวังระวัง โอ้โหรวบเทนได้อีกแล้ว โอ้ยกลับบ้านเลยกลับบ้าน หลบได้จ้ะของแค่นี้ เคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้เสียนู่นเสียนี่เยอะหน่อยแต่ว่าเลนปลอดภัยเอาเทลได้มีเลนฟาร์มอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดินเลนยากจังเลย
I miss those days when I didn't have to do a thing.
ถอยก่อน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 เดินเลนไม่ได้เลยเดินไปช่วยนู่นเดินไปช่วยนี่ไม่ได้เลยพาเดินเกมไม่ได้เลยพาป่าส่งปลาอะไรมาส่งไม่ได้เลยไปเมดเดิน เมดเจอ
Breathe
เออโอ้ไม่อยู่ตรงนี้เหรอ งานงอกแล้วไง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้เลนพังเลย เนี่ยว่าผมไม่ได้เดินเกมเลยต้องอยู่เลนบนเฝ้า เปิด map แล้วเปิด map แล้วเปิด map แล้ว สวย ดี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  สวยครับ เอา dark ได้ไหม มา เลือดแค่นี้ผมใจร้อยเปอร์ฝ่ายน่าจะเอามังกรเลยแหละเนี่ยแบบนี้คนหนึ่งเคลียร์กลางคนหนึ่งดันล่างไปอะไรกับผมก็ได้ไปมามั้ง เฮ้ยอย่าเดินติดคือตอนนี้ เดี๋ยวเวลาตีเองเขานะ เดี๋ยวลิงมาเดี๋ยวลิงมาเดี๋ยวลิงมา ถอยก่อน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  นี่ไงรวบได้แล้ว สวย เพนมาเพนมาเพนมาถอยมาถอยมาได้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 ดีดีแล้ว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  เล่นแค่นี้โอเคแล้วผมรอเอาผมพามาข้างในกี้ก็ได้มากี้มาเกมตอนนี้เร็วกี้เร็วเร็วได้เอาเงินเนี่ยแก้เกมมาแล้วเนี่ยแก้เกมได้แล้ว แก้เกมที่ไปกระจุกไปอัดอยู่เลนบนได้แล้วเนี่ยแก้เกมมาแล้วเนี่ยขอบคุณเทลครับที่ ยอมยืนเลนอย่างดีเยี่ยมเหลือ10อ่ะเหลือ10กูจัดการเองมาเดี๋ยวเวลา รวบ สวยแล้ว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 มันล่อมันล่อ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 เยอะล่อล่อเยอะแล้วล่อ skill มันเยอะแล้ว ผมไม่มี ulti อะ รอสักแป๊บได้ไหม 3 2 1เปิดแมมแล้วจ้า รวบไปแล้ว แค่นั้นแหละ ลิงอยู่บนอะเจ้ยแต่ประตูอีกแล้ว dark จะเกิดอีก1 นาทีย้ำก่อนนะครับ อ๋อมังกรเหรอ <laughs> เอา dark เลย dark เลยเดี๋ยวหาลิงให้มาเดี๋ยวหาลิงให้ อ๋อลิงอยู่เลนกลางแล้วโอเคชัวร์แล้ว3 ตัวแสดงว่าล่างต้อง2ดิ โอเค กลาง1บน3ล่าง1ลิงอะแอบอยู่ มาลิงมึงอยู่ไหน นี่แน่ ได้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 คุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว เดี๋ยวยามมาเดี๋ยวยามมา ล้างให้ล้างให้ล้างให้ นี่ไงหนุ่ม กูตีสู้มึงนี่มึงว่ากูสู้มึงไม่ได้เหรอ ไอ้หนุ่มแค่นี้อ่ะข้าก็โซโล่ได้ละไอ้หนุ่มเฮ้ยเลนล่างดันฟรีน่ะ เตลสู้อยู่ เลนบนครับเลนบนเลนบนดันอยู่ใครมาดันหน่อยใครมาดันหน่อย ตีให้หน่อยตีให้หน่อยตีให้หน่อย ผมขอเด้งเลือดก่อน เอาเลยตีเลยตีเลยตีเลยเดี๋ยวตับให้ตับให้ตับให้ สวยเลนล่างแตกแล้วคุ้มแล้วถอยถอยรีครับถอย reset ถอย reset ถอย reset ให้เตลอย่าติดคือ <laughs> หวาดเสียวเลยเห็นช็อตเมื่อกี้อย่าเดินไปนะอย่าเดินไปคนเดียวอย่างนั้นนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมอยู่ข้างหลัง2จริงด้วยแสดงว่าตรงนี้1แสดงว่าเนี่ย1เอา แสดงว่าเอ็งอ่ะหนึ่ง ล้างให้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  โอ้ยเอ้ยดังบังกูอีก โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้เกับตาย ขอเด้งขอเด้งเลือดแป๊บนึงขอเด้งเลือดแป๊บนึงระวังลิงระวังลิงเทียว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  โอ้ยสวดมนต์ภาวนาเลยกูไอ้เทียวตายจากจะเกิดแล้วไม่ใช่จะเกิดละเกิดแล้วผมไม่พร้อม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  skill ผมยังไม่พร้อมเลย ถอยก่อนได้ไหมถอยก่อนได้ไหม skill ผมไม่พร้อม อย่าเดินตรงนี้อย่าเดินตรงนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมเดินคนเดียวพอผมเดินคนเดียวพอ
Meaning of life? Breathe,
อิกกี้เพน
eat, and sleep.
โอ้มันไปแล้วอ่ะโอ้เต็งจัดเลย เอาเลยก็ได้นะเอาเลยก็ได้เอาเลยก็ได้เดี๋ยวผมโซนให้เดี๋ยวผมโซนให้ เอาเลยก็ได้ ลิงมาแล้วจ้ะ นี่ไง ไม่มีล้างไม่มีล้าง4 3 2 1 จบกลาง ตัว damage เรายังอยู่เทลเรายังอยู่ เทลได้ก่อเกิดยังครับผม มาจบกลางจบกลาง ผมมีก่อเกิดแล้ว
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
มึงนี่ห้าวเลยวะ จบแค่นั้นแหละนี่ไง เหี้ยสงสัยกูต้องเล่น sup ไปเลยสงสัยกูต้องเล่น sup ให้ทุกคนแล้วมั้งผมอ่ะเล่น sup อยู่แล้วเข้าใจไหมแต่ที่ใส่ที่ผมไม่เล่น sup อ่ะก็เพราะว่ามันแบบ มันไม่มีใครยืนเลนได้อ่ะ sup ก็ MVP ได้นะไอ้หนุ่ม sup ก็ MVP ได้นะครับหัดเล่น sup กันด้วยแต่ละคนนะ sup มันก็ MVP ได้ ชัดเจนไหมมัน MVP ได้ไอ้หนุ่มฆ่าสี่ตายแค่หนึ่งทำตอนที่เป็น support ที่รับมือรับตีนนะแต่ตายแค่หนึ่ง นะตายแค่หนึ่งจริงๆ assist ตั้ง11มาดู damage กูทำตั้ง9รับ damage กูตั้งรับ damage ตั้ง31ส่วนร่วม fight กูมีทุกอย่างไอ้หนุ่ม